มากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่ออกมาช่วยเหลือกันนะคะ แล้วมาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายค่ะ พาไปที่จังหวัดยะลาค่ะ ในงานวันท้องถิ่นไทย เทศบาลนครยะลาจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีระหว่างเทศบาลในจังหวัดยะลา มีกีฬาพื้นบ้านหลายอย่างค่ะ ส่วนกีฬาเป่าลูกโป่งก็แข่งกันเป็นแบบวิ่งผลัดเช่นกันนะคะ สตาร์ทคนแรกวิ่งมาจุดที่ 2 ก็ต้องเป่าลูกโป่งที่ถือมาให้แตก จากนั้นคนที่ 2 จึงจะวิ่งต่อไปจุดคนที่ 3 แล้วก็เป่าลูกโป่งให้แตก คนที่ 3 จึงจะวิ่งต่อได้ เป็นแบบนี้ไปจนถึงคนสุดท้าย มาชมทีมหญิงกันบ้างนะคะ ใช้กติกาเดียวกับผู้ชายเลย ทีมชุดแดงนี่กลัวลูกโป่งแตกหนักทุกคน คนนี้ขนาดเพื่อนข้างๆเป่าอาการกลัวยังขนาดนั้น โดยเฉพาะคนสุดท้ายเป่าไปกรี๊ดไป เป่าไปหลับตาปีไป แต่พอแตกก็ยังคงตกใจต่อไปค่ะ
Wow.
ถือว่าเป็นคนที่มีสปิริตแรงกล้าเลยนะคะ ขนาดกลัวลูกโป่งก็ยังมาแข่งขันเป่าลูกโป่ง เยี่ยมไปเลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือสเก็ตข่าวที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ